ทะเดนสวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาอีกกล่องหนึ่งนะคะ กล่องสุ่มโทรศัพท์ อันนี้ราคา 1,690 บาทค่ะ ดูกล่องนะคะ ท่านผู้ชม
ใหญ่มาก
มองไม่เห็น เรามาเปิดกันเลย
ไม่รู้นะว่าจะได้อะไร
วันนี้ไม่รู้จะได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเก็บมีดก่อน
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นสิ ยังไม่ได้
อะไรมั่งนะ
ทะเลน โอ้อะไรเนี่ย
กล่องอะไรอ่ะ
ว้าว
เห็นมีอะไรเลย
นี่คือ
นี่โทรศัพท์
แล้วก็ได้ โทรศัพท์ หนึ่งเส้น โทรศัพท์อย่างดีเลยนี่ ประมาณนี้นะฮะ มาดูกันในกล่องมีอะไรบ้าง หูฟัง หนึ่งเส้น สายชาร์จ หนึ่งเส้น อะแดปเตอร์
โอ้ได้อะแดปเตอร์อีกแล้ว
แล้วก็ แบตเตอรี่
โอ้ยรุ่นไหนเนี่ย
น่าจะ รุ่นแย้มฝาโลงแล้วแหละรุ่นเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ ใบรับประกันสินค้า แล้วก็เป็น
เคส
ซิลิโคนยาง เปิดเลยไหม
เปิดดูเลยว่าใช้ได้หรือเปล่า ในราคา 1,690 บาท
เปิดก่อนนะ ว้าว 1,690 บาท ทำไมไม่ติดล่ะ
ข้างหลังสวยมากเลยอะไหนเอาข้างหลังดู
แดงดำบอดี้
เรามาดูกันนะคะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เปิดติดแล้วนะคะ
ใช้งานได้จริงไหม
กล่องสีชมพูอะไรอ่ะ
ไม่ถูกพื้น
อ๋อ
หูฟังอีกแล้ว หูฟังเต็มห้องแล้วเนี่ย เร็วอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตดูพื้นที่เก็บก่อน2 กิกนะครับ ตัวนี้
2 จิก
แค่2 กิก
เขามองไม่เห็นหรอก
ของจีนเนาะก็ประมาณนี้แหละ เอาอะไรมาก มันเล่นได้ก็โอเคแล้ว
ราคา 1,690 บาท ได้โทรศัพท์1เครื่อง แล้วก็ไม้ถูพื้นนะคะ งวดนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปไหน หรือว่าเราจะมาลุ้นอะไรกัน สวัสดีค่ะ